ถ้าคุณกำลังมองหา NAS ที่ใช้ในบ้านอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝากไฟล์ หรือว่าจะเป็นการ stream media ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับ ลองมอง NAS ตัวนี้ดูนะครับ ที่เป็น QNAP ที เอส สองสามสาม ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า นะครับ ก็มีความเร็วสูงถึงสองกิกนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้ในบ้านอยู่แล้วนะครับ แรมเนี่ยก็ที่ให้มาก็มีขนาดสองกิก bay ที่เขาให้มาสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้มีทั้งหมดสอง bay เป็น สามจุดห้า จากหน้ากล่องที่เห็นข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสีขาวสวยงามนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปแกะกล่องดูกัน แกะกล่องออกมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องเลยนะครับ เอาออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเครื่องมีสีขาวนะฮะ ข้างในมีอะไรบ้าง ในนี้ก็จะมีพวก warranty card อะไร แล้วก็น่าจะเป็น Quick Installation นะครับ แล้วในกล่องนี้มีอะไรอีกบ้าง ข้างนี้ก็จะเป็นตัว adapter adapter ที่ให้มานะครับ ก็เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็สาย เอ ซี น็อตแถมมาให้นะครับ แล้วก็สายแลน อาร์ เจ สี่สิบห้า อีกหนึ่งเส้น ก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก ตัวเครื่องอย่างที่เห็นนะครับ ดูเล็กกระทัดรัดอยู่บนมือผมได้สบายๆนะครับ สีขาวดูสวยงามนะครับ ด้านข้างก็จะมีขอบลายสีดำอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลวดลายอยู่ ไฟแรงสถานะจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนี่ก็จะเป็นปุ่ม power on off แล้วก็ปุ่ม copy นะครับ ด้านล่างสุดตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีโลโก้จากทาง QNAP อยู่นะครับ แล้วก็มีทั้งสองฝั่งเลย ตามนี้นะครับ ด้านหลังเครื่องจะเห็นอยู่ว่ามีพัดลมอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศขาออกนะครับ ขาเข้าของอากาศจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพอร์ตแลนนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ Reset Switch ลงมาด้านล่างจะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็ไฟ ดี ซี in ด้านล่างของตัวเครื่องอย่างที่เห็นนะครับ ยางรองกันลื่นจะมีทั้งหมด สอง จุดหน้าแล้วก็หลังนะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้โดยที่เราไม่ต้องใช้ไขควงเลยนะครับ เราสามารถใช้แค่เหรียญหรือว่าเอานิ้วตรงนี้เล็บเราหมุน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 นะครับ ในการเปิดฝาออกก็ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นี่แกะแล้ว ยกเครื่องขึ้น แล้วก็ดึงออกข้างตามนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะออกมาแล้วอย่างที่เห็น ก็จะเห็นว่าด้านในเนี่ยก็จะมีเบอยู่ การถอดเบเนี่ยก็สามารถถอดได้ง่ายๆนะครับ บีบแล้วก็ดึง เท่านี้เองนะครับ การดึงของเขาเนี่ยจะเป็นการดึงขึ้นนะฮะ ก็แตกต่างจากตัวอื่น อาจจะดึงออกมาทางข้างหน้า แต่ตัวนี้จะเป็นดึงขึ้นออกมา ถ้าดึงเบสุดท้ายออกนะครับ ออกมาปั๊บเนี่ยเราจะเห็น พี ซี บี ด้านในเลยนะฮะ ตัว ซี พี ยู เนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้จะมีซิงค์แปะไว้อยู่ การระบายความร้อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นการที่ดึงลมเข้าทางด้านล่างตรงจุดนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยจุดใหญ่ๆจะเป็นจุดนี้ แล้วก็ตามมาด้วยจุดนี้นะครับ ที่เป็นรูๆตรงนี้ แล้วก็จุดข้างหน้าเล็กน้อยสองรู พอใช้งานไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้เนี่ยผมแนะนำว่าสักครึ่งปีนะครับ คุณควรจะมาเป่าทำความสะอาดสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าตัว inlet ของ Air นะครับมันไม่มีอะไรที่เป็นฟิลเตอร์หรือป้องกันเลยนะฮะเพราะบางตัวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเออเป็นตะแกรงตะแกรงเล็กน้อยนะครับออกแบบให้เป็นดีไซน์ตะแกรงตะแกรงหน่อยเนี่ยตัวนั้นมันจะพอที่จะช่วยดักฝุ่นได้ แต่ในกรณีที่เป็นช่องเปิดแบบอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าฝุ่นเข้ามาเต็ม พี ซี บี อย่างแน่นอน ถ้าถามว่าบน พี ซี บี เนี่ยมันจะมีช่องอะไรต่อเสริมได้อีกไหมมี SATA ให้เสียบเพิ่มหรือเปล่านะครับสำหรับสาย Modify ก็ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่มีพอร์ตอะไรมาให้เชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแรมเนี่ยก็ไม่สามารถจะใส่เพิ่มได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นชิป on board มาเลยนะครับสำหรับตัวแรมก็ตัว body นี้นะครับตัว body เหล็กเนี่ยถ้าถามว่าถอดออกได้ไหมนะครับมันก็ถามว่าไม่รู้จะถอดไปทำไมแต่ถามว่าถอดได้ไหมก็ถอดออกได้นะครับไขน็อตด้านล่างนี้อาจจะต้องแกะสติกเกอร์ตรงนี้นิดหน่อย เข้ามาหน้าจอหลักนะครับก็เป็นสไตล์จากทาง QNAP เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น คิว ที เอส ห้า ตัวนี้นะครับก็ถ้าใครไม่รู้ ไอ พี ในการเข้านะครับ เราสามารถใช้ตัว QNAP QFinder ได้นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็จะมีคลิปสอนไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าตัว QNAP QFinder เนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ดูเทปเก่าๆดู สเปคของตัวเครื่องนะครับ เข้ามาก็มาดูกันก่อนนะครับ เฟิร์มแวร์ที่ผมทดสอบก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับ ตามที่เห็น ซี พี ยู ก็จะเป็น Quad Core นะครับของ Cortex เอ ห้าสิบห้า speed ก็อยู่ที่สองกิก Memory นะครับสองกิกเช่นกัน เปิดเครื่อง Clean Clean มานะครับ เรามาดูกันว่าตัว RAM นะครับเหลือให้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ RAM สองกิกใช้งานไปทั้งหมด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหลือให้ใช้เท่าไหร่ก็ลองบวกลบกันดูนะครับ ซี พี ยู idle อยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลย Storage นะครับก็จะมี สอง ลูกด้วยกันนะครับ ตามที่เห็นเลยก็คือลูกละสามเทราไบต์นะครับ ก็จะเหลือ สองจุดเจ็ดสาม นะครับ ตัวนี้ผมทำ RAID หนึ่งเอาไว้ตามที่เห็นเลย Performance นะครับ เท่าที่ทดสอบเนี่ยก็อยู่ที่ sequential read อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมกนะครับ ก็ตามนี้นะครับทั้ง สอง ตัว เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับ ตัวที่เขาเคลมมานะครับ ตรงนี้บนหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยก็คือจะเห็นว่า Windows File Transfer นะครับ ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็อัปโหลดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ แต่ตรงนี้สังเกตให้ดีนะครับ ระบบที่เขา test นะครับ ตัวนี้เนี่ย storage ของเขาจะเป็น เอส เอส ดี นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ที่ผมใช้ในการทดสอบอย่างที่เห็นไปนะครับ ว่าผมใช้แบบฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ แล้วก็ทำ RAID หนึ่งเอาไว้ มาดูการอัปโหลดกันนะครับ ผมจะอัปโหลดไฟล์ขนาด สิบ กิกนะครับ อันนี้ไฟล์บนเครื่องผมนะครับ แล้วก็จะ Copy ไปหา NAS นะครับ ก็คือจะเป็นฝั่งอัปโหลดนั่นเอง มาดู speed กันนะครับ ว่าทำ speed ได้เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับก็มาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับสำหรับขาอัปโหลดเนี่ยเขาก็จะวิ่งอยู่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบหก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแกว่งบ้างนะครับ ตามสัญชาตญาณของฮาร์ดดิสก์จานหมุนแล้วกันนะฮะตรงนี้มันอาจจะมี speed ที่ตกบ้างสำหรับขา write ของเขานะครับ ตัว ซี พี ยู ของตัว NAS เองนะครับ จะเห็นว่ากินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ตามที่เห็นตามนี้เลยนะครับ ก็ ซี พี ยู ยังเหลือๆสำหรับการใช้งานนะครับ แต่ว่า speed ขาอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนั่นเอง speed มันก็มีขึ้นมีลงอาจจะไม่เสถียรเท่ากับ เอส เอส ดี ได้ ลอง file transfer แบบฝั่งดาวน์โหลดบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะดาวน์โหลดไฟล์จาก NAS มาที่เครื่องของผมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไฟล์ขนาด สิบ กิกเท่าเดิม ตรงนี้จะเห็นว่านะครับขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบสาม เมกตามที่เขาเคลมไว้จริงๆนะครับก็แน่นอนครับว่าขาอัปโหลดเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันจะเขียนได้ช้ากว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าขาดาวน์โหลดเนี่ยเขาทำ speed ได้ขนาดนี้สบายๆนะครับ ก็จากที่เห็นตัวกราฟเลยนะครับว่าวิ่งนิ่งๆเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม Resource Monitor นะครับสำหรับขาดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า ซี พี ยู นะครับใช้งานอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะแต่อย่างใดนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้เรียกว่าเหลือๆสำหรับการใช้งานอยู่ ตอนนี้นะครับผมก็ลงแอปพลิเคชันที่คิดว่าน่าจะใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนแล้วนะครับ ก็หลักๆเลยแน่นอนครับว่าต้องต้องมีตัว Video Station นะครับสำหรับดูหนัง แล้วก็ตัว QuMagie เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดู Resource กันนะครับว่าหลังจากรันสอง Service นี้นะครับก็ Memory ที่ใช้ไปนะครับจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ยังเหลือให้ใช้งานก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ available อีก หนึ่งจุดสองห้า กิกนะครับ ก็ยังเรียกว่าเหลือให้ใช้งานสบายๆอยู่ ตัว Video Station นะครับ ในกรณีที่คนอยากดูหนังนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนครับ คุณสามารถตั้งเป็น ดี แอล เอ็น เอ ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานดูได้สบายๆ ทีนี้มาลองเปิดไฟล์กันดูนะครับ อ่า ไฟล์นี้แล้วกัน นี่นะครับ ก็เราสามารถเรียกไฟล์มาดูได้ทันทีนะครับ อันนี้เป็น โฟร์ เค Footage นี่นะครับ ดูได้สบายๆ ลื่นๆเลย ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวแอป QuMagie นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับดูรูปภาพนะครับ ซึ่งผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ใครที่เอ่อยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับ คลิปนี้ก็จะมากดให้ดูทดสอบเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ผมเพิ่งอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ ก็อาจจะเป็นรูปที่มี thumbnail ยังไม่ครบบ้างนะครับ เพราะว่าเพิ่งอัพลงไปนะครับ ก็ตามนี้เลย ตรงนี้ผมไม่ได้ทดสอบหน้าตัว Face Recognize ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้หน้าคนหลายๆคนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสามารถใช้งานได้แน่นอนนะครับสำหรับตัว Face Recognize เจ้าตัว QNAP ที เอส สองสามสาม ตัวนี้นะครับ ถามว่าเหมาะกับใครแน่นอนครับว่าเหมาะสำหรับผู้ใช้ในบ้าน และผู้ใช้ในบ้านเกรดไหนล่ะทีเนี้ยต้องมาแยกออกมาจากกันอีกนะครับ ก็คือใช้ในบ้านแบบใช้งานทั่วไปจริงๆนะครับ เก็บรูปเก็บไฟล์ เก็บหนัง ผมว่าแค่นี้พอนะครับ ถ้าคุณจะเอาไปรัน Docker หรือคุณจะไปรัน วี เอ็ม อันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันอัปเกรดไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นที่ผมเปิดไปในทีแรกนะครับ ว่าตัวนี้ไม่มีสล็อตให้ใส่แรมเพิ่ม ในกรณีที่คุณอยากอัปเกรด คุณอยากรัน Docker หรือ วี เอ็ม นะครับ ตัวนี้แรมไม่พอให้ใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานแอปพลิเคชันทั่วไปทุกตัวที่เขามีมาให้ใช้นะครับ ก็ตรงนี้สามารถรองรับอย่างสบายๆนะครับ อย่างที่ผมลงแอปพลิเคชันขั้นพื้นฐานที่คุณใช้ในบ้านอะไรพวกนี้แน่นอนว่าแรมก็ยังเหลือให้ใช้งานอยู่นะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็แจ้งมาว่า เจ็ดพันสี่ร้อย บาทสำหรับราคานี้นะผมมองว่ามันคุ้มค่านะราคา เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วก็ได้ของอย่างนี้นะครับ คุณจะได้ NAS ไปใช้งานส่วนตัวนะครับ คือแน่นอนทุกวันนี้คุณไม่ต้องใช้คลาวด์ที่คุณต้องไปซื้อคลาวด์แบบคุณอาจต้องไปซื้อพวก Google หรือว่า Amazon อะไรพวกนี้นะครับ คุณก็ลองมาอยู่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ จ่ายทีเดียวจบนะครับ แล้วก็ซื้อฮาร์ดดิสก์สองตัวทำ RAID ไว้นะครับ ป้องกันการสูญหายหรือว่าฮาร์ดดิสก์มีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานในบ้านคุณแล้ว